สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องหม่องนี่อีสานครับ YouTube หม่องนี่อีสานมื้อนี้ก็ออกเลาะอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาหากินพี่ละครับทั้ง อำเภอคิดว่าจะเป็นอำเภอแก้งคร้อล่ะพี่น้องครับ ได้ข่าวว่าเพิ่นปลูกทุเรียนทั้งพี่ก็เลยมานำหาเบิ่งพี่น้องครับก็เห็นแล้วล่ะครับนี่ก็เลยสิท้ายไปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่งดูครับเป็นทุเรียนพื้นราบของอำเภอแก้งคร้อเด้บ่พี่น้องบ่แม่นเทิงภูเด้ครับนี่เจ้าของเราว่าเราปลูกหลายต้นอยู่ครับนี่จังย่างเข้ามานี่ แต่ว่าของเราเป็นดินเหนียวก่อนอื่นไปหาเจ้าของเราก่อนครับไป ข้าพี่น้องได้เป็นรู้จักเราดูเป็นญาติผู้ใดเนี่ยครับไปหาเจ้าของเราก่อนค่อยไปถามข่าวเราครับพี่น้อง เอาหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แนะนำซื้อท่านผู้ชมรู้จักนะครับ
อันเอาซื้อแท้เนาะจ้ากันนิพาโพธิพันธ์ค่ะอยู่บ้านโนนดินหอม ตำบลลุบค้าอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิจ้า
เป็นเกษตรกรที่แหวกแนวที่สุดในหมู่บ้านแม่นบ่ฮะ
บ่คือบ้าน
เป็นเจ้าแรกที่ปลูกทุเรียนแม่นบ่ครับ
จ้าเฮ็ดเล่นไปจ้าก็ทั้งตายทั้งหยังหลายอยู่ดอกจ้าเฮ็ดทั้ง
ครับ คือจังไดคืออยากปลูกทุเรียนก่อนหมู่ครับเป็นได
มันมักจ้าใจมักอยากกินไปซั่นล่ะก็เลยอยากเห็นอยากเบิ่งอยากเฮ็ดลองเบิ่งเห็นเพิ่นเฮ็ด
โอ้ใจมักทั้งกินติบ่แม่นมักทั้งปลูกติ
เห็นว่ามัน ก็มักกินมันก็อยากเฮ็ดอยากเห็นเพิ่นเฮ็ดก็อยากเฮ็ดคือเพิ่นน่ะจ้า
ก็เลยอยากลองเฮ็ดเบิ่ง
จ้า
เริ่มต้นปลูกได้โดนปานใดแล้วครับนี่
ผมก็ได้ปีกว่าแต่ละจ้าแต่ว่า
โอ้
บ่ทันโดนดอกอันนี้ก็ได้3
เริ่มได้เป็นปีแล้ว
เดือน
โอ้ได้3 เดือน
จ้า
โอ้ปลูกหลายรุ่นดีครับ
ปลูกอันซุ้มเป็นปีก็ยังต้นเดียวนั่นละ2 ต้นน่ะมันบ่มีน้ำให้หดก็เลย
โอ้อันนี้เป็นรุ่นใหม่อีกตีสันนะ
อันนี้รุ่นสอง
โอ้ป
เฮ็ดได้3 เดือน
ลูกจากต้นครับเนี่ยของเจ้าคือหลายต้นอยู่เป็นนึงเนี่ย อยู่นี่
นับได้ก็80อยู่ละจ้ามันจะสิได้กินมัน
80 อันนี้เป็น 3 แถวได้พี่น้องเบิ้งนี่ครับ
เฮ็ดเบิ่ง
ไหนเนี่ยที่เจ้าปลูกจากไรครับนี่
เอาต้นนี้มันนี่มันสิพอไร่บ่ไร่กว่าอยู่ดอกเนาะไร่กว่า2
ครับ
ไร่อยู่ดอก
ทั้งพุ่นกับแม่นเบิดแม่นบ่พุ่นพี่น้องทั้งพุ่นแล้วแม่นเบิดได้ครับพุ่น
จ้า มันหักที่ ปลูกที่มันก็เลย ย่อเขา
โอ้ปลูกทุเรียนในดินเหนียวคักๆเล่นบ่ครับนี่
มัน จ้าดินเหนียวดินเหนียวเฮานี่ล่ะ
ใจรักขนาดมันบ่
จ้า
ต้นพันธุ์นี่ครับเราไม่ได้ใส่ต้นพันธุ์น่ะ
ต้นพันธุ์น่ะ สั่งในเฟซจะสั่งปูนมาแต่ชุมพรหมดจ้า
โอ้สั่งมาจากภาคใต้โดยตรง
จ้า
การปลูกของเราก็เทศเป็น
สั่งเห็นในเฟซมันต้นมะแพงก็เลยสั่งมาลองเบิ่ง
โอ้เพิ่นเอามาส่งฮอดบ้านเลยตีครับ
จ้าเขาก็มาส่งทางไปรษณีย์
โอ้ส่งไปรษณีย์
จ้าสมซื้อน้ำบ้านเขาก็ตายหมดแล้วล่ะ
ครับ โอ้แต่มันก็ส่งแตกน้ำเจ้าอยู่ได้เหรอครับนี่แม่
จ้าก็ส่งแตกอยู่แต่มันสิ
โอ้เอาแบบแดดๆจังซี่เลยเหรอวะตินเนี่ย
จ้าแดดจังซี่นะบ่ต้องไปห่อมันดอกซั่นดอก
เอา
ปลูกหยังก็หยังซั่นดอก
ปลูก เป็นพันธุ์นี่ยังครับจะปลูกพันธุ์หยัง
หมอนทองก็มีอันหยังก็อันอีหยังเนาะอันที่ หมูสันชิงก็มีอยู่จ้า
หมูสันชิงใส่ต้นหมูสันชิงอ่ะ
หมูสันชิงก็
เพิ่นว่ามักดินแถวอีสานอยู่ได้หมูสันชิง
หมูสันชิงก็มีอยู่จ้ามี10 กว่าต้น20 ต้นอยู่
โอ้อันไหนแตกดีก็กันครับบัดนี้
เอ้าพอบันกันเหรอจ้า
มันแตกเบิดสุดต้นอยู่รถแม่ต้นนั้นก็แตกดินแม่ครับต้นไปคู่ไปเบิ่งต้นเป็นคู่ดูครับนี่
นี่ก็แตกอยู่
ปาดินเหนียวแท้ๆแน่นอนนั่นนี่แม่ครับ
เหนียวเหนียวเป็น
ปลูกแบบไปได้ความรู้มาจากไสผู้ใดเป็นอาจารย์ให้ครับเนี่ย
ศึกษาใน YouTube นำล่ะจ้าเห็นผู้นั้นเฮ็ดอันนี้เฮ็ดนำเพิ่น
เบิ่งใน YouTube เลย
จ้า
แต่ว่าของเพิ่นส่วนมากบ่มีดินเหนียวคือเจ้าจากคนนี่
อันนี้ก็บ่แตกมาอยู่เด้เนาะ
มันแตกดีอยู่ด้วยนี่แม่ครับนี่แม่
แตกดีอยู่เด้ อันนี้ต้นเก่าเนี่ยต้นเก่ามันคือ
โอ้นี่ต้นเก่า
<laughs> ว่ามันสิตายก็เลยใส่ซากันไว้
โอ้ เอาครับนี่เป็น เกษตรกรมือใหม่เราโพะเฟียงไว้เบิด
โปะไว้
แต่ว่าปีที่แล้วเราบ่ได้หดน้ำพะนะพี่น้องเราว่าอันนี้เราลองสามใหม่อีก
อัน บ่ทันเดินระบบน้ำบัดนี้ตายเบิดไหมจ้า
ปีนี้มีระบบน้ำแล้วติบัดเนี่ย
ลงทุนระบบน้ำมาอีก <laughs> บ่ตายก็ค้างเดียวแล้ว
ครับโอ้ เอา ปลูกทุเรียนมันต้องการลงทุนจังซี่ล่ะมันก็แตกของเจ้าอยู่ด้วยนี่แม่
จ้ามัน แตกอยู่จ้า
บ่ธรรมดาได้ล่ะพี่น้องมือใหม่อ่ะ
ว่าก็เดือนเดียวมันบ่ทันได้ผ่านดอกจ้าเฮ็ดไป
ปลูกเรียนปลูกเริ่มรุ่นใหม่เดือนนึงติเนี่ย
อันตั้งเมษา
โอ้มันแตกให้เจ้าดีก็ดีอยู่ด้วยนี่แม่
จ้า เมษาพฤษภามิถุนาก็สิเข้า 2 เดือนกว่า
เบิ่งดิน โอ้เจ้าเอาอย่างมาใส่เนี่ยเอาขี้แกะมาปกซื้อติโอเพียงมาปกซื้อติ
อันเอาเพียงมาปกจ้าฉีกไว้ก็ใส่กันเด้เพิ่นว่าเป็นเชื้อราใส่อยู่ว่า
ครับ โอ้ใส่ โอ้ใส่ขี้หวยไปพร้อมเรียบร้อยแล้ว
ฉีกไว้กับรองพื้นแล้วนะฉีกไว้มักแล้วล่ะจ้า
เจ้ากลใหญ่คือเพิ่นว่าเจ้าปู่เห็นในมือใหม่ข้างล่าง
มันก็ก้นพ่อน เบามันซื่อนี่ล่ะ
พอเบ้าตีฝังถมริบเลยติวันนี้
จ้า บ่ถมรีบดอกเขาก็ว่าบ่ให้มันเป็นถมดอกก็เลยเฮ็ด
ครับนี่เอา YouTube เป็นอาจารย์เนาะ
จ้า
เบิ่งกันถ่ายทอดประสบการณ์สู้กันฟังจังซี่ล่ะพี่น้องมือใหม่
เบิ่งในช่องนั้นเบิ่ง จ้าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็
เพราะว่าข้างล่างนี่เพิ่นบ่ทันปลูกนะเราจะค้นปลูกครับ
เอามาจับ จ้าแต่ว่าเพิ่นก็
เป็นคู่เป็นคู่อ๋ออันพูดมันคือใหญ่เลยครับมันซื้อต้นใหญ่มาติ
ต้นปีกายจ้ะยังอยู่3ที่ต้นทั้ง
โอ้ต้นปีกาย
จ้า
โอ้ต้นปีกายก็ยังได้พี่น้องขนาดปลูก
ก็ละเห็นต้นปีกายมันยังเอามันคือสิยังอยู่ตัวละเนาะก็เลยเอามาปลูก
โอ้มัน จากหยังให้เจ้าอยู่มันแตกยอดอยู่นี่แม่คุณแม่
ที่จริง
เราจะปล่อยมันถิ่มได้เนี่ย
เอากันมันยังต้นนึง มันสิว่ายังนี่ก็เลยเฮ็ดดีๆลองเบิ่งจ้ะแต่จิ
ครับหดน้ำมันดีๆเบิ่งมันดีๆเนี่ยมันจะแตกอยู่ได้พี่น้องครับนี่
จ้ะมันอยากแตกอยู่
แต่ว่าปีที่แล้วเรามันปลูกแต่ว่าเราพอทันมีน้ำ
มันแต่ว่าบ่สมมันก็มันดูแลก็สิดีอยู่มันบ่ได้ดูแลดีปานใด
ครับ พุ่นน่ะครับเบิ่งของเราด้วยพี่น้องเราปลูกเป็นแถว
ต้นงามต้นบ่กัน
จะปลูกระยะห่างส่ำใดเนี่ยนะ
อัน บ่มันหาคน หาทำเด้อมันซ้ำจะว่า
5 คูณ 5ทีเนี่ย
สิพอหาบ่หาหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าทำเด้อ
1 2 3 พออยู่ดอก5-6 เมตรพุ่นละ
ห้าห้ากับหานี่ละ
เดี๋ยวครับเราก็ไถอย่างดี
<laughs> เขาปลูก8คูณ8เจ้าของเนี่ย
นี่ครับมันอยากแตกของเราอยู่แต่ว่าซุ้มแตกแล้วก็ล่นไปสังเกตเบิ่งเนี่ย
เออ
ผู้ใดมือใหม่น้ำกันมือเก่าหรือว่ามือมีประสบการณ์ก็บอกแล้วในครับดินเหนียวคักๆเล่นบ่หน้านี่
แนะนำ จ้าจ้าดินเหนียว
ดินเหนียวขี้มอดเลยพ่อเบิ่งมันจะแตกอยู่เลยครับเบิ่งเอา
แต่ว่าก็ดินเหนียวกับพุยพายแน่อยู่
เราก็จะเฮ็ดผลเป็นผลอ้อยเนาะอยู่ครับนี่
ทางนี้เป็นหมูสันชิงน่ะหนึ่งสองสามนี่
โอ้แถวนั้นเป็นหมูสันชิงอ่ะ
จ้าหมูสันชิงกับโป่งดีอยู่
ครับเพิ่นว่าหมูสันชิงมันมักดินบ้านเฮาอยู่ ไปสัมภาษณ์เพิ่นมาเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย
อยู่บ้านใดจ้ะอยู่
อยู่อันเทิงภูพุ่นละ ข้างล่างบ่ทันมีคนปลูก
หมูสันชิงเนี่ย
โอ้นี่มันก็แตกให้เราเบิดได้เหรอครับเบิ่งเอานี่แม่
แตกอยู่เด้เนาะ ก็ว่ามันแตกอยู่เด้สันเด้
ครับมันแตกอยู่เจ้าต้องดูแลเป็นพิเศษครับเก่าอีกวันนี้
ก็เลยว่า ปุ๋ยบ่กล้าใส่แล้วจ้ะย่านตายหลายบ่ใส่หมดปุ๋ย <laughs>
อย่าเฝ้าใส่ปุ๋ยอย่าเฝ้าใส่ โหเต้นน้ำมันไปก้อนช่วงเนี่ยเพิ่นว่า
หดแต่น้ำแล้วกัน
เดี๋ยวค่อยเบิ่งเอาผมทยอยลงหลายคลิปค่อยจับต้นสวนไปเอาแต่ละส่วนมันบ่คือกันเนาะ
ใส่ปุ๋ย จ้า จ้า จ้า
เทคนิคไผเทคนิคมัน
จ้า
แต่ว่าของเพิ่นมันเป็นดินแห่เป็นดินภูเขาเบิด
จ้านี่มันเป็นดินเหนียวดิ
ของเจ้าเป็นดินเหนียวแท้ๆพื้นข้างล่าง
นดอนแต่ว่าหม่องนี้ก็เป็นดินดอนแล้วมันเป็นดิน ก็เหนียวแน่เป็นพุยพายแน่อยู่
ครับ แล้วก็เห็ดผลอ้อเนาะจากหน่อย
จ้า
ยามน้ำหลากเด้ครับน้ำท่วมบ่เนี่ย
บ่จ้าบ่ท่วมมันไหลไปพุ่น
ติ
จ้า
เนี่ยเฮ็ดคือบ่พี่น้องมันแตกน้ำเราอยู่เด้พี่น้อง เฮ็ดในทุเรียนแตกยอดได้ข้างล่างบ่ธรรมดาเด้เนาะน่าแม่นบ่
แต่จี้ก็ว่ามัน
ส่วนมากมันสิตายก้อนแตกพุ่นเด้ไทบ้านเพิ่นปลูกอะครับนี่
เปลี่ยนใจแล้วจ้ะ มันก็มีต้นหยังต้นบ่หยังคือกันล่ะจ้ะมัน
โอ้ธรรมดาละ
อันนี้ห้
เพราะว่าการปลูกทุเรียนมันต้องลองผิดลองถูกด้วยตนเองเนาะ
อง จ้าแม่นอยู่
เนื้อที่แต่ละหม่องมันก็บ่คือกัน
มันอยู่กับใส่ใจอิหยังก็ได้
ครับ ความใส่ใจต่างๆนานาเนาะพวก
จ้า คันสิปลูกคือบักม่วงบักแตงอิหยังมันก็บ่ได้ดอกมันบ่รดน้ำบ่ได้
บ่ได้เพิ่นว่าปลูกแบบปล่อยถิ่มบ่ได้ครับ
บ่ มันมีน้ำบ่ได้
โอ้พุ่นน่ะเราก็ใจเอาของเราอยู่ได้ล่ะพุ่นเอายามเพิ่นฉีดยาอ้อยมันบ่ปลิวมาใส่ของเจ้าบ่
จ้า บ่จ้าบ่เป็นหยัง
ที่
บ่เห็นเป็นหยังเลยล่ะ
โอ้ มันทนสารเคมีอยู่ด้วยซั่นเนาะ
บ่มันบ่ได้มาฮอดพี่ได้ยาก็ได้
ครับ พวกมันล้มบึ้มๆอยู่พี่น้อง
จังซี่ก็แตกอยู่ได้นั่นบ่ทันจริง
ของเรามันก็อยากแตกอยู่พี่น้องแล้วมือใหม่ยังเจ้าหดน้ำยามมื้อเช้าซุมื้อติครับคือซุ่มๆอยู่เนี่ย
แล้วแต่มันแห้งก็หดจ้ามันยามมื้อเช้ามื้อแลงแล้วแต่สถานการณ์
เช้าแลงเลยติของเจ้าอ่ะ
แต่ทางนี้แตกได้เด่นบ่ทันจริง
โอ้นี่เอาพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องครับนี่ <laughs> ใจรักแท้ๆเราอาจสิเป็นปลูกก้อนหมูเราอาจสิเป็นหน่วยก้อนหมูก็ได้เด้พี่น้องครับเบิ่งเอาพุ่นน่ะมันแตกยอดอยู่ได้ล่ะครับเบิ่งเอา อันนี้รุ่น3แล้วเด้พี่น้องรุ่น3เดือนเนี่ย ผู้ใดบอกวิธีดูแลรักษาขั้นต้นให้เราเนี่ยครับนี่ของเราแบบโด่งๆเลยพี่น้อง บ่มีบังลมบ่มีบังแดดเลย แต่ว่าปานนั้นก็อยากแตกให้ดีอยู่เนาะหน้าเนาะ
จ้ะ ต้นไม้ก็สิอยู่ในร่มนะจะอยู่ในร่มสิไว้
เพราะปีน
<laughs> อยู่กลางแดด
ว่าครับโอ้หอยเราเฮ็ดอันนี้อยู่แต่มันลมแห้งที่หน้าก็ได้ลื้อออก
ทางนี้ก็
นี่แม่ครับเบิ่งพุ่นน่ะของเราแตกสุดต้นเนี่ยครับอยากใหญ่ให้เราได้กินหน่วยอยู่เด้เนี่ยพุ่นน่ะ
แต่ว่า ใส่ขี้ฝุ่นน่ะจะเอาขี้ฝุ่นมาห้อ้งอยู่
โอ ใส่แต่ขี้ฝุ่นหัวขี้ฝุ่นควายติ
ขี้ฝุ่นควายเจ้าของมันมีขี้ฝุ่นก็เลยเอามาดายมันดินมันร่วนจ้ะ
อ๋อก็เลยใส่เลย
จ้ะใส่
เอาในคอกมาใส่สดๆเลยติ
มักจ้ะมักก็ให้มันตากแดดโดนๆอยู่ล่ะ
โอ้ให้มันตากแดดโดนอยู่
เอามาใส่ข้างๆไกลๆให้มันดินร่วนจ้ะ
เนี่ยครับเห็นบ่ เกษตรกร
ก็ขี้ฝุ่นเจ้าของนี่ล่ะจ้ะบ่
เฮ็ดแปลกแบกเหนียวหมูแต่ก่อนเฮ็ดหยังครับเนี่ยเป็นป้าหญ้าเลี้ยงงัว
แล้วที่เป็นป่าหญ้าให้ควายจ้ะ
โอ้แต่ก่อนเป็นเลี้ยงควาย
ปลูกหญ้าให้ควาย ก็เลย โละออก
โอ้ออก
คิดเห็นบักทุเรียนก็โอ้หามันปลูกได้กินก็ลองเบิ่ง
โอ้ <laughs> อยากกินก็ต้องลองปลูกเบิ่งแม่นบ่ครับเพราะว่าไปซื้อเพิ่นมันก็แพงแม่นบ่
จ้ะ บ่ลองก็บ่รู้เนาะ จ้ะเห็นเพิ่นเฮ็ดได้ก็อยากเฮ็ดคือเพิ่นนะ
ครับ เอาลองเบิ่งเนาะ
จ้ะทั้งฝัน
เพราะว่าหาลังพืชจะบางชนิดเพิ่นก็ว่าปลูกบ่ได้หาลังคนก็ว่าปลูกได้หลายแล้วเนาะน่าเนาะจะว่าบ่
จ้ะจ้ะ จ้ะ
มันต้องลองเอาครับคันบ่ลองก็บ่รู้จังเพิ่นว่าล่ะเนาะครับเนาะ
มันนี่ดีล่ะบ่ลองเขาก็บ่รู้
ครับบ่ลองบ่รู้เขาต้องลองไปเรื่อยๆครับพุ่นน่ะ
ภาคอีสานเพิ่นก็เฮ็ดได้เบิดแหมก็สิว่าจั่งซั้น
ครับเพราะว่าจังหวัดอื่นก็มีสู่หม่องแล้วเนาะ
จ้ะ
เบิ่งสังเกตเบิ่งมันแตกอันงาสู่ต้นอยู่ในหน้าของเจ้า
เพิ่นก็ว่า มันก็แตกอยู่ แต่ว่าฉันบ่ทันกล้าใส่ปุ๋ยเพิ่นก็ว่าใส่ปุ๋ยไข่มันแตกจังซี่ใส่ปุ๋ยอ้อมๆแล้วมันค่อยจะขึ้นไว้
โอ้ยจะเฝ้าไปใส่เถาะ
หาบ่กล้าใส่ย่านมันตาย
แต่ว่ายาเดี๋ยวเจ้าทันได้ฉีดบ่เชื่อลงเชื่อล้าฉีดให้มันเนี่ย
ยาเชื้อราก็มีจะฉีดอยู่เดือนละเที่ยอยู่
โอ้ฉีดเดือนละเที่ย
เชื้อรา
เพิ่นให้ฉีดเดือนละ2เที่ยพุ่นวะ
เด้ เชื้อราใส่
เดี๋ยวเจ้าค่อยไปเบิ่งคลิปผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ
จ้ะ
ค่อยศึกษาเอาคุณแม่ต้นนี้ก็แตกดีไหมพี่น้องเบิ่ง
<laughs> แตกดีอยู่
แล้วก็ปกคุ้มหาโอ้แล้วหลก อย่ามาคุ้มไว้
ลกหญ้า ลกหญ้าคุ้มไว้ความชื้นมันน่ะ
ผู้ใดวิชาแก้กล้าดีๆก็แนะนำเรามาเด้อพี่น้องครับนี่
บอกแน่ บอกแน่ยาอันใดมันดีมัน
ถ้าเราได้กินน้ำมูเนี่ยครับเราทุ่มทุนสร้างเราได้เนี่ยครับนี่
ซื้อแม่นอยู่ เห็นของเพิ่นน้อยอ่อนต้นเต้นอู้สะอ่อนตอนนะ
ครับ ผู้น่ะมันแตกยอดให้เบิดสุดต้นเดียวสังเกตเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ
แตกสุดต้นอยู่จ้ะเนาะแตกสุดต้นอยู่
แตกเบิดอยู่ครับแต่ว่าแตกแล้วมัน
จ้ะ เออ
คือบ่มีใบแก่น่ะมันเหี่ยวหลุดไปตี
มันบ่ทันได้ อันนี้หมูตันชิงเนี่ย
นี่หมูสันชิง
จ้ะหมูตันชิง
โอ้เอาปลูกไปเรื่อยๆครับนี่ละ
2 เดือนซ้ำนี่ละ
ไอ้2 เดือนมันแตกให้ก็ดีแล้วด้วย
จ้ะ เห็นมันแตกกัน
ครับของไทยบ้านเขาบ่แตกจากเทียแม่เนาะ
ปลูก อืม
พูดแม่ครับเบื้องต้นนั่นก็แตกดีไหมครับพี่น้องครับ เอาเป็นอันว่าคลิปนี้กับฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละครับผมตากแดดหลายแล้วฮ้อนกันหน้าแล้วนี่ให้ไปพ่อแม่พี่น้องเบิ้งครับเกษตรกรนักสู้ครับเพราะว่าปลูกทุเรียนก้อนมูลในบ้านนี่เลยที่เป็นพื้นข้างล่างนี่เนาะหน้าเนาะ
<laughs> ฮ้อน จ้า คันหาได้ เป็นหมากจังค่อยมาเบิ่งใหม่ <laughs> จ้าจ้า
อันที่จริงอยู่แจ้งข้อเพิ่นก็เป็นในภูอันนี้ของเราข้างล่างพี่น้องครับ
อยู่ที่ภูเนาะ อยู่เทิงภูเพิ่นดินดี
พี่น้องก็ค่อยมาถ้าชมถ้าเบิ่งต่อไปค่ามันเป็นยังไงผมสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งดอกครับ
จ้า จังค่อยไปเบิ่งอีก <laughs>
แต่ว่าตอนนี้ฮ้อนแดดย่างจังพี่น้องครับ
เที่ยงพอดี
ผู้ใดมีข้อเสนออีหยังก็แนะนำมาทางคอมเมนต์เด้อละครับเราสิเข้าไปอ่านเอาดอกพี่น้องครับ
บอก จ้า บอกให้แน่
เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละครับขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า